สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูฟ้าครูเหมียว จากศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนบ้านคูคตพัฒนานะคะ วันนี้ครูฟ้ากับครูเหมียวมีนิทานมาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ มาดูกันนะคะ นิทานเรื่อง
รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ชเวยุนซองเรื่อง คิมอึนจินภาพ สารินี โพธิ์เงินแปล
แคะจมูกแล้วลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นอย่างไร ยับยับยับ รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก เวลาที่วิ่งเล่นในสวนสาธารณะ อ้า เจ้าหมาน้อย แพรด รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ชอบอมลูกอม ชอบกินช็อกโกแลต แต่ไม่ชอบแปรงฟัน รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก เช็ดหน้าที่เปื้อนคราบลูกอมเหนียวหนึบกับผ้าม่านหลายสีหลากสี รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก เคี้ยวข้าว ยับยับแล้วก็จามออกมาฮัดช่อย รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก วิทน้ำจากโถส้วมเอามาล้างหน้าดูซิว่าเป็นอย่างไร สู้สู้ รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ปั้นดินน้ำมันเป็นขนมปัง ลองชิมดูซิว่าอร่อยไหมอ่าอ้ำรู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ลูกแก้วอยู่ไหนนะ คุยในถังขยะดูดีกว่า คุยคุยคุย รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ว้าว บ่อน้ำน่าสนุก เล่นน้ำกันดีกว่า ซูซ่าซูซ่า รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ท้องร้องดังโคกครากโคกครากระบายลมใส่หน้าน้องดีกว่า ปูด รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก น้ำผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆ ไม่ใช้หลอดดูดแต่เป่าเล่น บุ้งบุ้ง รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ไม่ชอบอาบน้ำไม่อยากสระผมเฮ้อแต่ว่าคันจังเลย ยุกยิกยุกยิก รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก เก็บอมยิ้มที่ตกพื้นขึ้นมาหม่ำอีกครั้ง รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก ตอนแปรงฟันก็กลืนยาสีฟันลงไปด้วยอู้ รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก น้ำมูกไหลย้อยลงมาก็ใช้มือป้าย รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก เล็บยาวขนาดนี้ฉันจะกลายเป็นสิงโตแล้ว โอ้โห รู้ไหมแบบนั้นมันสกปรก อ่ะก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ วันนี้อาบน้ำแปรงฟันหรือยังคะ ไปอาบน้ำแปรงฟันนะคะ เวลาทานลูกอมก็แปรงฟันให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูฟ้าและครูเหมียวขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ